เทคนิคเนรมิตสุขภาพที่คน 99% ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้อนความรู้เข้าไปในสมองใหม่ครับ พอความรู้ใหม่เข้าไปในสมองเพิ่มขึ้น ความรู้นั้นจะสร้างโปรตีนใหม่ๆเข้ามานะครับ เพื่อไปเบียดโปรตีนเก่าทำให้ความจำเก่าอาจจะไม่ได้หายไปครับ แต่มันจะมีอิทธิพลกับเราน้อยลงนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้จะรู้เลยว่าอ๋อเหตุผลนี้เองนะครับที่ทำให้เราเนี่ยขาดวินัย ดังนั้นขาดวินัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของแค่ความรู้เก่า มันมีอิทธิพลมากกว่าความรู้ใหม่ที่เรารู้ในปัจจุบันเท่านั้น ดังนั้นเติมความรู้เข้าไปครับ ส่วนใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเป็นเจ้านายสุขภาพตัวเอง อยากเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองนะครับ ผมมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่จะแนะนำสำหรับคนที่สนใจเรียนแล้วกันนะครับ คอร์สนี้ชื่อ Body Mastery นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ CF แล้วก็ขอราคาพิเศษกับทีมงานได้เลยนะครับ